สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ลานบุญศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดบ้านด่านศรัทธาอุดมนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อำเภอประจันตคาม วันนี้เรามาร่วมพิธีในการ กดลำเลิกนะครับสร้างเหรียญเพื่อจะให้กับ มอบไปกับทหารตำรวจ ครับ ที่ตระเวนชายแดนนะครับนี่ครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับไปพร้อมๆกัน วันนี้อาจารย์สุรพล ดีครับก็ได้มาด้วยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ อาจารย์สุรพลก็มาด้วยนะครับนี่ครับ
รักษาเอกราชของชาติไทย
มาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ผู้ร่วม
โดยไม่มีการจัด
พิธีมาหลายท่านนะครับ
ให้เช่าบูชาหรือจำหน่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นการสร้างเพื่อแจกฟรีให้กับทหารหาญ
ครับ
ทั่วประเทศไทย จำนวน หนึ่งแสน แปดหมื่น หกพัน องค์ ซึ่งในวันนี้ เป็นการประกอบพิธีนำฤกษ์กดพิมพ์แบบโบราณ ในการสร้าง วัตถุวัตถุวัตถุมงคลดังกล่าว ในขณะนี้ ท่านประธานในพิธี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี นายกองตรีประพลศักดิ์ขันติชัยมงคล ท่านได้เดินทางมาถึง บริเวณมณฑลพิธีเรียบร้อยแล้ว พร้อมด้วยตัวแทน หน่วยทหาร ข้าราชการทหารผ่านศึก พี่น้องประชาชน จากทุกหมู่เหล่า ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตที่จะ เตรียมขั้นตอนที่สามนะครับก่อนพิธีที่จะได้กดพิมพ์นำฤกษ์ โดยในวันนี้ก็จะมี เราทุกคนนะครับที่มาร่วมในพิธีวันนี้ จะได้เป็น ผู้ที่สร้างพระพิมพ์รุ่น ด้วยตัวท่านเอง ในการประกอบพิธี กดพิมพ์นำฤกษ์ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับ กระผมขอนำเรียนให้ทราบว่า บริเวณที่เรา ใช้ในการประกอบพิธีวันนี้ ก็คือวัดบ้านด่านศรัทธาอุดม อยู่ที่หมู่ห้า ตำบล เกาะลอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับวัดบ้านด่านศรัทธาอุดมนั้น โบราณโบราณจากการสืบค้นประวัติ ย้อนกลับไปทราบว่าเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย คำว่าบ้านด่านนั้น นะครับได้ รับฟังสืบทอดกันมาชั่วลูกชั่วหลานเป็นระยะเวลาเป็นร้อยปีมาว่า เป็นวัดบ้านด่านซึ่งเป็นบ้านด่านที่เป็นด่านสำหรับเก็บภาษีอากร ในสมัยโบราณ ตั้งแต่ อยุธยาตอนปลายมาถึงกรุงธนบุรีและ มาเป็นเมืองประจันตคามและเป็นส่วนหนึ่งของเมืองประจันตคามเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีการสร้าง หรือว่า สถาปนาเมืองประจันตคาม ซึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านดงยาง หรือด่านกกแจก เมืองปราจีนบุรี บ้านดงยางปัจจุบันนี้ก็คือที่ตั้งของวัดแจ้งเมืองเก่าอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นวัดในชนบท ในอดีต และถือว่าเป็นสิริมงคลกับพี่น้องชาว ประจันตคามเป็นอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในขณะที่พระองค์ดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จมาที่ วัดแจ้งเมืองเก่าประจันตคาม ซึ่ง วัดนี้เป็นที่ บรรจุศพพระภักดีเดชะท้าวอุเทนอดีตเจ้าเมืองประจันตคามคนแรกผู้สร้างเมืองประจันตคาม สำหรับรายละเอียดในเรื่องของประวัติ ท้าวอุเทนประวัติพระภักดีเดชะท่านก็สามารถที่จะสืบค้นได้ ทางสื่อต่างๆสำหรับ วัดบ้านด่านศรัทธาอุดมนั้น นะครับก็จะมีเจ้าวาดสืบเนื่องกันมา ตั้งแต่พระอุปัชฌาย์ทุย พระอาจารย์เคน พระอาจารย์บาพระอาจารย์พัด และที่เรารู้จักกันดีมากที่สุด ทำให้วัดบ้านด่านศรัทธาอุดมบางท่านเรียกว่าวัดหลวงพ่อเอีย ก็คือ ในสมัยเจ้าวาดรูปที่ห้า ก็คือพระครูสังวรกิตติคุณ หรือหลวงพ่อเอีย กิตตโก เจ้าวาดวัดบ้านด่านศรัทธาอุดม เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านเป็นเจ้าวาดวัดบ้านด่านศรัทธาอุดม สามสิบเก้า ปีด้วยกัน จากนั้นเมื่อท่านมรณภาพก็มีเจ้าวาด ต่อเนื่องอีกสองรูป เป็นรูปที่เจ็ดเป็นรูปที่หกนะครับรูปที่หกก็คือ ท่านพระครูสังวรธรรมกิจหรือพระอาจารย์สมจิต ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรุ่นแรก ท่านได้เป็นเจ้าวาดเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา สี่สิบหก ปีและสุดท้ายเมื่อท่านได้มรณภาพแล้วในปัจจุบันนี้ ผู้ที่เป็นประธานสงฆ์ที่วัดบ้านด่านก็คือท่านพระครูวินิตกิจจาธร นะครับเป็นเจ้าวาดวัดบ้านด่านรูปปัจจุบัน ซึ่งท่านได้ให้ความเมตตานะครับในการมอบนะครับสิ่งที่เป็นสิริมงคล นะครับตั้งแต่เส้นเกศาหรือว่าเส้นผมหลวงพ่อเอีย น้ำมันนวดซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันนวดโบราณตั้งแต่สมัยหลวงปู่เอียหรือหลวงพ่อเอียมอบเป็นมวลสารในการสร้าง วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับและก็ท่านก็ได้ให้ความเมตตาเป็นประธานในพิธีวันนี้รวมถึง ได้ให้ใช้สถานที่ภายในมณฑปประดิษฐาน รูปเหมือนหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเป็นสถานที่ในการกดพิมพ์ซึ่งในวันนี้ผ่านไปสองขั้นตอนแล้วนะครับขั้นตอนที่สามก็คือพระคุณเจ้าที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาร่วมในพิธีจะประกอบพิธี ปรกอธิษฐานจิตเบื้องต้น หน้า นะครับรูปเหมือนหลวงพ่อเอีย จากนั้น ท่านก็จะไป ประกอบพิธีเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ทั้งมวลของจังหวัดปราจีนบุรีและพระสงฆ์ทั่วโลกร่วม กดพิมพ์นำฤกษ์ ตามจำนวนนะครับจากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติชุดที่หนึ่ง ร่วมกับพระคุณเจ้า นะครับก็จะร่วมกันกดพิมพ์โดยจะมีตัวแทนจาก ตระกูล เดชสุภา คณะผู้ดำเนินการสร้างรวมถึงท่านผู้มีเกียรตินะครับทหารตำรวจทหารผ่านศึก ก็จะได้เป็นตัวแทนของภาคส่วนต่างๆนำฤกษ์ในการกดพิมพ์ชุดที่หนึ่ง โดยท่าน จะได้กดพิมพ์นำฤกษ์ สร้างพระพิมพ์รุ่นนี้ สามองค์ด้วยกัน นะครับนั่นก็คือชุดที่หนึ่ง จากนั้นนะครับก็จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติชุดที่สอง ยี่สิบเอ็ดท่าน ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จพิธี นี่ก็คือวิธีการที่เกิดขึ้น ในขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ได้ทราบว่ามีคณะนางรำจากชมรมสุขภาพดีวิถีไทย ของอำเภอประจันตคามนำโดยท่านนายกณัฐพลเดชสุภา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคาม จะ มารำในพิธีด้วยถ้าพร้อมแล้วขอเชิญเลยนะครับเพราะเหลือเวลาอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เราจะใช้ฤกษ์เก้านาฬิกาเก้านาทีเป็นพิธีนำฤกษ์แต่ถ้ายังไม่พร้อมในการที่จะรำนะครับขอกราบ นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปที่อยู่วัดบ้านด่านศรัทธาอุดมได้ความเมตตาขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ภายในมณฑปประดิษฐาน หลวงพ่อเอียในขณะนี้ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ เมื่อพร้อมแล้วขอเชิญเลยนะครับจะเราจะไม่ให้คาดเคลื่อนเวลาที่
นะครับกำลังเตรียมการที่จะ
เจ้าที่ฝ่ายประสานงานช่วยช่วย
วางวางวางผง
ครับผม
วางเนื้อ เตรียมพร้อม
ครับผมเตรียมพร้อมแล้ววางมวลสาร ที่จะหล่อพระ
มวลสารนี้ได้มาจากเจ้าเจ้าคุณน้อยมอบให้เป็นผงโมเสสท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธยันโตพงศรีวัดระฆังท่านมอบให้
ครับผม
ตั้งแต่ท่านมีมีชีวิตอยู่
ครับผม
อายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปี
ครับผม
แล้วเป็นผงโมเสสผงทองคำหลวงปู่ตัวใหญ่ด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็นเนื้อเนื้อในนี้ก็จะมีพระรอดหมาวันพระซุ้มกอพระผงสุพรรณพระนางพญาพระนกพระเสด็จพระขังยุต้นยุกลางยุปลายพระวังหน้าบางหลวงหลวงแล้วก็เป็นแร่เหล็กไหลไพดำแร่เหล็กไหลกันยวงแล้วก็มวลสารหลวงปู่ทิมมหาไร่หลวงปู่เจ้าคุณเท่าวัดมหาไร่แล้วก็
ครับ
นวดหลวงปู่เอียวัดด่านเกศาหลวงปู่เอียวัดด่านแล้วมวลสารอีกมากมายครับอยู่ในนี้ครับพอสร้างให้ทหาร
โอ้โหสุดยอดเลย ครับผมสุดยอดเลย ครับผม
สร้างด้วยศรัทธาแจกฟรี
ครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันองค์ทหารผ่านหน้าผ่านหลังก็แสนกว่าคน
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
คือไม่ได้มีการซื้อขายนะครับ
ครับผมอ่า อาจารย์สุรพลก็มาด้วยนะครับ
ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีวันนี้จะได้มีโอกาส
ผมผมก็เกียรติศักดิ์เข้ากองบ้านหอศิลป์ปราจีนบุรีครับ
ครับผม
ในการพิมพ์นำฤกษ์
อาจารย์กำลังนำมวลสารเพื่อจะเข้าไปในองค์พระนะครับ
และสำหรับนี้นะครับไม่จำเป็นต่างนะครับ
เป็นกฎนำฤกษ์นะครับ
นะไม่มีศูนย์พระเราทุกคนเกิดจากความศรัทธา นะครับในการเป็นเจ้าภาพออกค่าใช้จ่าย นะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเมื่อ ท่านได้เป็นเจ้าภาพในการสนับสนุนหรือออกค่าใช้จ่าย ในการผสม มวลสารค่าใช้จ่ายในการจัดดำเนินการต่างๆนะครับเมื่อมีค่าใช้จ่ายนะครับท่านมีความประสงค์อยากจะร่วม สนับสนุนบริจาคในในการ ออกค่าใช้จ่ายเพื่อดำเนินการจัดสร้างพระพิมพ์รุ่นนี้นะครับก็ขอเชิญติดต่อได้กับท่านนายกสมาคม ท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบก็คือมา จากตระกูลชอการช่างนั่นเองนะและก็เป็นผู้บริหาร สนามกอล์ฟนะครับและก็โรงแรม ฮิลไซด์คันที่หก ตำบลนนทรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ในช่วงที่กำลังรอพิธีการนะครับพร้อมแล้วรำเลยนะครับพร้อมแล้วรำเลยครับ พร้อมเนี่ยครับถ้าพร้อมแล้วรำเลยครับซาวมาเลยครับซาวมาเลยนะ จะใช้เวลาประมาณ เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะเข้าสู่พิธีการเลยครับเชิญครับ
อันนี้ครับเดี๋ยวมาลำถวายหลวงปู่ถวายถวายหลวงปู่ใช่ไหมครับ โอเคนี่ครับนางลำพร้อมดนตรีพร้อมทุกอย่างพร้อม